ในยุคปุ๋ยเคมีราคาแพงแบบนี้จะไม่เป็นปัญหากับพี่น้องเกษตรกรอีกต่อไปแล้วนะคะ เพราะเรามีสูตรปุ๋ยอินทรีย์ที่จะมาแนะนำให้เกษตรกรผลิตใช้เอง ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่กรมพัฒนาที่ดินได้คิดค้นสูตรขึ้นมา เพื่อให้มีธาตุอาหารพืชสูงกว่าปุ๋ยหมักทั่วไป ซึ่งปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสามารถผลิตจากการนำวัสดุอินทรีย์ที่มีธาตุอาหารสูงอย่างเดียว หรือผสมกับวัสดุอนินทรีย์ที่มีอยู่ตามธรรมชาติ มาหมักจนสลายตัวสมบูรณ์ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือนำปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักสมบูรณ์แล้ว ผสมกับวัสดุอินทรีย์หรืออนินทรีย์ธรรมชาติทางการเกษตรที่มีธาตุอาหารสูง นอกจากนี้ยังมีการผสมผลิตภัณฑ์จุลินทรีย์พอดอเพื่อช่วยในการย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยได้เร็ว และช่วยให้ธาตุอาหารเป็นประโยชน์กับพืชได้เร็วขึ้น ดังนั้นปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงสูตรกรมพัฒนาที่ดิน จึงเป็นปุ๋ยที่เป็นแหล่งธาตุอาหารหลัก ธาตุอาหารรอง และจุลธาตุที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช มีจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ต่อดินและพืชได้อีกด้วยค่ะ เรามาฟังเสียงบอกเล่าจากเกษตรกรผู้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงกันค่ะ ว่าเกษตรกรใช้แล้วเกิดประโยชน์สูงสุดอย่างไรบ้าง
ในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ยเราก็ทำนะครับใช้นะครับเพื่อทดแทนในเรื่องของปุ๋ยเคมี เพราะเนื่องจากปุ๋ยเคมีมีราคาสูงมากนะครับ แล้วก็มันจะทำให้ต้นทุนการผลิตของเราสูง เราก็หันกลับมาใช้ผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ยใช้นะครับ มันทำให้ต้นทุนของเราเนี่ยลดนะครับ แล้วปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ยวัตถุดิบหลักๆ ก็คือหาได้ในท้องถิ่น โดยเราใช้มูลสัตว์นะครับ แล้วก็มีน้ำหมักชีวภาพนะครับในการเป็นตัวประกอบในการทำปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงนะครับ แล้วก็ใช้ทดแทนเรื่องปุ๋ยเคมีทำให้ต้นทุนการผลิตของเราต่ำลงนะครับ แล้วผลตอบแทนที่ได้มันเป็นสิ่งที่ไม่แพ้ปุ๋ยเคมีนะครับ เพราะประโยชน์ของ การทำปุ๋ย อินทรีย์คุณภาพสูงเนี่ยธาตุอาหารที่เราจัดการเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเทียบเท่ากับปุ๋ยเคมีที่เราใช้อยู่นะครับ
ครับ ปุ๋ยที่ทำ แบบปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงทางที่กรมพัฒนาที่ดินแนะนำสูตรมานะครับที่ใช้แล้ว มันก็ไม่ผิดกับปุ๋ยเคมีสักเท่าไหร่นะเพราะมันก็ดีนะเวลาดูใบดูอะไรต่างๆมันก็เขียวดีนะครับ อย่างน้อยๆก็ ลดการใช้ปุ๋ยเคมีไปได้เยอะแล้วประมาณสักโน่นเลย 80-90% เลยไม่ใช่น้อยเรื่องของเงินเรื่องของอะไรนี่ก็ลดลงไปเยอะเพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์นี่ส่วนมากจะ ใช้วัสดุเหลือใช้ เช่นกากมันสำปะหลังที่เหลืออยู่อย่างกากข้าวโพด ฟางข้าวที่เรามีอยู่ก็มากองๆแล้วก็หมักใช้เองลดต้นทุนได้มากครับ ความงามความอะไรความดีความอะไร อย่างไม่แตกต่างกันเหมือน <laughs> ไม่หนีกันสักเท่าไหร่กับการใช้เคมีอย่างเดียวจะดีกว่าเยอะครับเพราะว่าดินจะดีขึ้นเยอะ
ครับพอได้ ทดลองสักปีสองปีนะครับมันได้ประโยชน์นะหลายคนก็เห็นด้วยก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับตั้งกลุ่มขึ้นมา กลุ่มในชุมชนของเรานะครับก็ในหมู่บ้านในตำบลเนี่ยก็เลยตั้งกลุ่มขึ้นมา แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากส่วนรัฐก็คือโดยเฉพาะกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ให้วัสดุให้อะไรมาแล้วก็เรามารวมกลุ่มกันแล้วมาทำ นั่นคือการสร้างการขยายเครือข่าย จากหมอดินนะหมอดินธรรมดาก็ เป็นการ ให้ความรู้และก็สร้างการ หมักปุ๋ยแล้วก็เครือข่ายของเราเอาปุ๋ยไปใช้ในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอต่อไปครับนี่คือเราทดสอบด้วยตัวเองแล้วก็ค่อยเอาผลที่ได้เนี่ยไปบอกต่อให้กับชาวบ้านหรือเกษตรกรครับ
เห็นไหมล่ะคะ เกษตรกรสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์สูตรกรมพัฒนาที่ดิน โดยเลือกใช้วัสดุที่มีในพื้นที่ แถมยังมี NPK สูง ทำง่าย เป็นเร็ว ดีต่อดิน พืช ลดต้นทุนจากการใช้ปุ๋ยเคมีอีกด้วย หากเกษตรกรหรือผู้ที่สนใจข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง สูตรกรมพัฒนาที่ดิน สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 1-12 หรือสถานีพัฒนาที่ดิน 77 จังหวัดได้เลยค่ะ